สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนาะ เรามาดูกันว่า สถานการณ์เหตุการณ์อะไรที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้บ้างนะ ยายขออ่านตามหน้าไพ่นะดูเป็นบรรทัดฐานนะคะดูเป็นแนวทางนะคะขอให้ทุกคนพบเจอพลังงานดีๆนะคะเก็บเกี่ยวพลังงานดีๆไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าการชี้แนะของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณมากๆเลยค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ชีวิตคุณ จะพบจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ High Priestess นะคะผู้อย่างรู้ ผู้ที่เก่งรอบด้านนะคะช่วงนี้นะคะชีวิตคุณนะคะสัญชาตญาณหรือเซนส์อะไรบอกคุณปุ๊บคุณจะมีความรู้สึก มันใช่เลยอะไรตามที่คุณมีเซนส์สัมผัสนะคะตอนช่วงนี้ลองใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นการใช้เซนส์ ไปในทางบวกนะคะ ขอให้คุณคิดและศึกษาเรียนรู้กับสิ่งรอบข้างนะคะเพื่อจะนำพาไปสู่ความสำเร็จอยู่ในมือคุณนะคะเหมือนอัศวินถือถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะสิ่งที่คุณหวังและคิดไว้นะคะคุณต้อง take action คุณต้องลุกขึ้นมา สร้างสรรค์หรือทำอะไรเพื่อให้ตัวคุณได้สำเร็จใน จุดหมายปลายทางที่คุณคิดไว้นะคะช่วงนี้นะคะ ใช้เซนส์สัมผัสของคุณให้มีประโยชน์นะคะเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ จะสู้ ไปข้างหน้าหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ใช้ เซนส์ของคุณดุลพินิจของคุณนะคะใช้สิ่งที่คุณศึกษาและเรียนรู้มาไม่ว่าคุณจะสู้อย่างไรก็ขอให้ รู้เขารู้เรานะคะแล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะสามใบนี้ก็สามารถบ่งบอกได้ว่า คุณเป็นนักสู้สู้ด้วยสมองและปัญญาจริงๆนะคะ เรามาดูองค์ประกอบนะคะการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการมุ่งมานะที่จะทำอะไรก็แล้วแต่การเจรจาต้องมีต้องเกิดนะคะต้องเกิดและพยายามใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์ในการเจรจานะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณทำได้นะคะถึงมันจะ ออกมาแบบไม่ง่ายนัก งานนี้อาจจะยากแต่คุณทำสำเร็จนะคะเพราะว่าคุณมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมาอยู่ในระหว่างที่สิ่งแวดล้อมที่ คุณกำลังเจอ ตอนนี้นะคะขอให้ใช้ ความรู้ความสามารถ ความอดทนนะคะใช้เซนส์ของคุณในการเจรจานะคะการเจรจาตอนนี้จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะอนาคต นะคะเรามาดูอนาคต อนาคต มีโอกาสสำเร็จ 100% ค่ะ6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้านี่คือความสำเร็จนะคะความมีชัยในการที่คุณจะ ใช้ เส้นสัมผัสของคุณไปสู่ชัยชนะให้ได้นะคะขอให้มุ่งมั่นและอดทนอดกลั้นนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสเต็งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณเอาอยู่นะคะความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับคน ที่รอบคอบ และ สู้อย่างมีสตินะคะตอนนี้ ปัญหาทุกอย่างคุณผ่านไปด้วยดีเหมือนคิงเลยนะคะพระราชา คุณผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปัญหา คุณสามารถ ทำสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ The World นะคะทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้มันจะอำนวย ประโยชน์ให้กับคุณเป็นเชิงบวกนะคะเชิงบวกฉะนั้นเมื่อมีโอกาสหรือมี อะไรที่เป็นเชิงบวก คุณคว้ามันไว้นะคะขอ ให้ตั้งใจแล้วคว้ามันไว้นะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสไปถึง The World ยายเปิดมาช่วงนี้ The World เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยบ่อยมากนะคะฉะนั้นจง ใช้พลัง ตรงนี้ไปให้ถึง The World นะคะ สองไม้เท้าการศึกษาการเจรจาการพูดคุยสำคัญมากตอนช่วงนี้นะคะสำคัญมากการ พูดคุยกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าทั้งคนรักเรื่องรักเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่างนะคะการสื่อสารการเจรจาซอฟๆนะคะรู้จักเขารู้จักเรา รู้ใจเขารู้ใจเราแล้วคุณจะสำเร็จและชนะเหมือนหกไม้เท้านะคะหกไม้เท้าคือชัยชนะนะคะเกิดเป็น Emperor พระราชาที่ยิ่งใหญ่ใน ในสิ่งที่คุณทำไว้ทุกอย่างจะสำเร็จ Emperor กับ The World ได้เกิดขึ้นมา เพราะการเจรจาสื่อสารการรอบรู้ของคุณการสู้อย่างมีสติการ ไม่ว่างานนั้นมันจะยากขนาดไหนสำหรับคุณ คุณสามารถผ่านไปได้และกำชัยชนะไปได้ในอนาคตนะคะ นี่คืออนาคตหกไม้เท้าคือการชัยชนะ ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ ยายขอให้ทุกคนใช้สตินะคะ ตอนช่วงนี้ นะคะ ใช้เซนส์ ความรู้สึกของคุณให้มีประโยชน์กับตัวคุณให้มากๆนะคะ คิดก่อนทำนะคะ ปัญหาย่อมไม่เกิดนะคะ คุณทำได้ค่ะ ยายขอให้ทุกคน ใช้จุดนี้เป็นสะพานให้คุณไปนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ตามที่ ทุกคนออกแบบไว้ นะคะ เพราะว่าแต่ละคนความคิดความอ่านจะไม่เหมือนกัน การออกแบบชีวิตทุกคนจะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นยายขอให้เป็นแรงผลักดัน พาคุณไป สู่ชีวิตที่คุณต้องการนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาดูยายนะคะ ขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่คนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สวัสดีค่ะ